ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักนะครับทะลุ 60 ล้านคนเข้าไปแล้วหนักมากเลยทีเดียว นะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นไปในหลายพื้นที่ในแอฟริกา ในตะวันออกกลางกำลังมีสงคราม นะครับโดยส่วนใหญ่ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนเคลื่อนไหวการต่อต้านครั้งนี้เป็นกลุ่ม นะครับที่มีหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์เป็นสำคัญหรือการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นตัวแบบ นะครับหรือลัทธิมาร์กซิส ในการต่อสู้ทางการเมืองและสถานการณ์จึงรุนแรงขึ้น ตามลำดับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของโลกในเชิงปรากฏการณ์ เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ตอนนี้ ทั่วโลกเกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจเริ่มต้นที่ ราคาน้ำมันขึ้น ทองคำนั้นก็ดิ่งอยู่ที่34นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาบวกแรงจากแรง ความหวังนะฮะแก้โควิด -19 ประสบความสำเร็จ นะครับราคาน้ำมันขยับขึ้น 2% ท่ามกลางความคืบหน้า ของการทดลองโควิด-19 วัคซีนโควิด -19 นะครับก่อความหวังอุปสงค์เรื่องของพลังงานฟื้นตัวปัจจัยนี้ฉุดทองคำดิ่งแรงขณะที่ข่าวดี นะครับ ดังกล่าวดันให้วอลสตรีทปิดบวกพอสมควรจริงๆแล้วราคาทองตกลงเนี่ยเพราะว่ามันมีสงครามในตะวันออกกลาง นะครับที่กำลังหนักขึ้นเป็นการต่อสู้ของกบฏทิเกรนะครับในแอฟริกาก็มีเหมือนกันซึ่งล่าสุดกบฏทิเกรเมิน ข้อเสนอยอมแพ้ภายใน 72 ชั่วโมงลั่นพร้อมสู้ตายนะครับยก เพื่อปกป้องแผ่นดิน นะครับผู้นำกบฏ ในภูมิภาคของทิเกร นะครับทางตอนเหนือของเอธิโอเปียนะครับปฏิเสธข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีอาบีอาเมดให้วางอาวุธและยอมจำนนใน 72 ชั่วโมง ลั่นพร้อมสู้ตายเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดนะครับรัฐบาลเอธิโอเปียเริ่มใช้ปฏิบัติการทางทหารบดขยี้กลุ่ม แนวหน้าปลดปล่อยประชาชนทิเกร นะครับเหมือนกับประเทศไทยไหมฮะ ประชาชนปลดแอก นะครับตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นมาโดยกล่าวหาว่ากลุ่มนี้โจมตีค่ายทหารทางตอนเหนือรวมถึงจงใจต่อต้านและบ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐบาลกลางนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น สรุปราคาทอง นะครับที่ ต่ำลงก็เพราะสงครามตะวันออกกลางเกิดขึ้นหลายจุดนะครับประกอบกับ การจลาจลเกิดขึ้นในหลายประเทศ นะครับทำให้ราคาทองนั้นร่วงต่ำลงเพราะว่าทองมีความจำเป็นในการใช้ในสงคราม นะครับในขณะที่ น้ำมันพุ่งสูงขึ้นหุ้นพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการแจกจ่าย นะวัคซีน มาให้ใช้ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2563 ทำให้สถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้น ที่ฮ่องกงก็ปรากฏว่านะครับความหืนเป็นเหตุนะครับปรากฏว่าป่วยเร่งล่าคนใกล้ชิดหนุ่มติดโควิด -19 เที่ยวซ่องนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าติดโควิด ชายชาวฮ่องกงคนหนึ่งนะไปใช้บริการโสเภณีในซ่องแห่งหนึ่งในเมืองมกกนะครับก่อนโควิด -19 ออกมาเป็นบวกนะครับกระตุ้นให้ตำรวจต้องปฏิบัติการแกะรอยที่มาที่ไปของเชื้อโควิด -19 ตามหาคุณตัวที่เกี่ยวข้องและผู้สัมผัสใกล้ชิด หนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับรายงานว่าพวกเขา รับทราบนะครับว่าทางการได้ส่งเจ้าที่เข้าไปค้นหาหญิงบริการที่เกี่ยวข้องในอาการ คิงคองนะครับบริเวณสี่แยกนะครับ ย่านฟา หยุนตันตัดกับถนน อาไหลนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่หาตัวโสเภณีดังกล่าวยังไม่เจอ นะครับตำรวจเปิดเผยว่าชายรายนี้ไปเที่ยวซ่องเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวก นะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในเวลาต่อมาความหืนเป็นเหตุในฮ่องกงวุ่นเลยทีเดียว ในขณะที่กษัตริย์ของสเปนก็ปรากฏว่าทรงกักโรคนะครับหลังสัมผัสผู้ใกล้ชิดโควิด -19 สมเด็จพระราชาธิบดี เฟลิเปนะครับที่6นะครับ กษัตริย์ องค์ปัจจุบันของสเปน ทรงกำลังกักโรคนะครับพระองค์เอง หลังสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลรายหนึ่งซึ่งมีผลตรวจโควิด -19 นั้น ออกมาเป็นบวก จากการเปิดเผยของสำนักพระราชวัง นะครับก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าหญิงเอโอนอร์นะครับพระชนมพรรษา 15 ปีก็ต้องกักโรคโควิด -19 เป็นเวลา 2 สัปดาห์ นะครับในเดือนกันยายนหลังจากติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นของ พระองค์นะครับต่อมาก็ผลตรวจออกมาก็กลายเป็นลบสเปนเป็นหนึ่งในประเทศที่รับผลกระทบจากโควิด -19 หนักหน่วงที่สุด โดยจนถึงตอนนี้ พบผู้ติดเชื้อแล้ว 1.6 ล้านคนและเสียชีวิตราว 43,000 ล้านคนขอไป 43,000 คน นะครับทั้งนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดในสเปนกำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆนับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นเป็น 26,000 คนและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 512 คนนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่สายการบินแควนตัสนะฮะที่ก็เตรียมบังคับ ผู้โดยสารฉีด วัคซีนโควิด -19 นะก่อนเดินทาง สายการบินแควนตัสแห่งออสเตรเลีย ยืนยันนะครับว่าในอนาคตข้างหน้า บรรดานักเดินทางระหว่างประเทศนะครับจะต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนขึ้นบินระบุการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นความจำเป็น นะครับออสเตรเลียเคยปิดชายแดนระหว่างประเทศในเดือนมีนาคม ระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหญ่นะครับระลอกแรก และปัจจุบันบังคับให้นักเดินทาง นะครับกลับมาจากต่างประเทศต้องกักโรคเป็นเวลา2สัปดาห์คือ14วันนะก็เหมือนกับประเทศไทย นะครับ ออสเตรเลียนี่ก็เป็นอันดับ2นะครับก่อนหน้านี้รองจากประเทศไทยแต่ออสเตรเลียเกิดการแพร่ระบาดระลอกที่2ทำให้เสียแชมป์ให้กับประเทศไทยไป นะครับประเทศไทยยังคงเป็นอันดับ1ของโลกในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ทรัมป์ก็เปิดทางถ่ายโอนอำนาจสู่โจไบเดนแต่ยังปากแข็งไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ นะครับหลังจากที่ ขัดขืนมานานนะครับหลายสัปดาห์ ในที่สุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อนุญาตให้เจ้าที่เดินทาง ด้านหน้ากระบวนการเดินหน้ากระบวนการถ่ายโอนอำนาจ สู่ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเปิดทางให้คู่แข่งจากเดโมแครตนะครับรับฟังสรุปต่างๆและเข้าถึงเงินทุนแต่ขณะเดียวกันก็ประกาศลั่น ไม่ละความพยายามคัดค้านผลการเลือกตั้งนี่ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นนะที่ผ่านมาก็ทรัมป์ไม่ยอมรับต่อมาก็โจไบเดนก็ตั้ง คณะรัฐมนตรีประกาศอย่างเป็นทางการตั้งรัฐมนตรีเพื่อที่จะบริหารสหรัฐอเมริกา ในขณะที่มีการอึ้งกันเลยทีเดียวฮะ รัฐมนตรีของแดนประตะนะเสนอให้อินเดียปากีสถานบังกลาเทศรวมกันเป็นประเทศเดียวกัน <coughs> นายกรัฐมนตรีแดนประตะคนหนึ่ง รัฐมนตรีฮะเสนอไอเดีย สุดห่ามนะครับให้อินเดียปากีสถานบังกลาเทศ3รัฐเพื่อนบ้านซึ่งเป็นอดีตอาณานิคมของอังกฤษ นะครับกลับมาผนวกเป็นหนึ่งเป็นเดียวก่อนจะถูกชาวเน็ตรุมจวกว่าพูดจาเพ้อเจ้อ นะครับเขาชื่อนาวาบ มาลิกรัฐมนตรีรัฐ มหาราชนะนะครับเป็นประธานพรรคการเมือง NCP ประจำนครมุมไบได้เสนอแนวคิดดังกล่าวนะครับ หลังถูกถามว่าคิดอย่างไรกับแกนนำพรรครัฐบาลประตะ ยะชนะ เสนอแนวคิดดังกล่าวนะครับหลังถูก ถามว่าคิดอย่างไรที่แกนนำพรรครัฐบาล คนนี้ออกมาพูดว่านครการาจีของปากีสถานจะกลับมาเป็นของอินเดียใน สักวันหนึ่งก็ผนวกรวมจริงๆแล้วทั้งปากีสถานบังกลาเทศและอินเดียเนี่ย เคยเป็นประเทศเดียวกันนะแล้วก็ถูกแบ่งแยกประเทศอังกฤษ ก่อนที่จะให้ เขาเรียกว่าอำนาจ กับทางอินเดียก็แบ่งอินเดียเป็น3ประเทศหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกแล้วปกครองนะครับให้เกิดการอำนาจขัดแย้งกันเอง นะครับทั้ง3ประเทศนี้นะฮะตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยถูกกันนะครับขัดแย้งกันทั้งที่เป็น คนอินเดียและก็คนมุสลิมขอไปฮะเป็นคนพุทธด้วย นะส่วนใหญ่ ก็ นับถือนะครับศาสนา เดียวกัน ฮินดูเหมือนกันมีพุทธก็มีส่วนหนึ่งแต่ฮินดูเลยส่วนใหญ่ นะครับในขณะที่มาเลเซียสั่งปิดโรงงานถุงมือใหญ่ที่สุดในโลก หลังพบคนงานติดโควิด -19 ถึง 2,000 คน นะครับมาเลเซียทยอยปิดโรงงานของบริษัทท็อปโก นะครับ ผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับหลังพบคนงานกว่า 2,000 คนติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่กระแสข่าวปิดโรงงานฉุดราคาหุ้นท็อปโกดิ่งลงถึง 7.5% ท็อปโกทำกำไรได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้ สืบเนื่องมาจากความต้องการของผลิตภัณฑ์ถุงมือแพทย์และอุปกรณ์ป้องกันพุ่งสูงขึ้น จากโควิด -19 นะครับอธิบดีสุขภาพของมาเลเซียประกาศว่าโรงงาน 28 แห่งท็อปโกฟนะครับจะทยอยถูกปิดหลังมีการตรวจพบคนงาน 2,453 คน ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมด 5,767 รายนะครับที่เข้ารับการตรวจแล้วก็เข้าทำการคัดกรอง นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ เหตุการณ์แปลกๆก็ปาร์ตี้ก็เป็นเหตุนะตายกันไปถึง7ศพนะฮะก็ที่รัสเซีย นะฮะเหล้าหมด ไปซดแอลกอฮอล์ล้างมือฮะ <laughs> ปรากฏว่าตายกันไป7นะครับชาวรัสเซียจัดปาร์ตี้สังสรรค์ แต่เหล้าดันหมด ไปคว้าแอลกอฮอล์ล้างมือซดดื่มเสียชีวิตไป7รายส่วนอีก7คนอาการสาหัส เหตุสลดเกิดขึ้นที่ทันตานิสกีนะครับบริเวณภูมิภาค ยูคูเทียนะครับซึ่งเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย โดยระบุว่าผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งหมด9คนในการจัดงานปาร์ตี้ พอซดเหล้าหมดก็คว้าแอลกอฮอล์ล้างมือมาดื่มเข้าไปแทน เหยื่อ3รายเป็นหญิงวัย41ปีชายวัย27ปีชายวัย59ปีเสียชีวิตที่เกิดเหตุ ส่วนผู้บาดเจ็บอีก6คนถูกส่งตัวขึ้นเครื่องไปรักษาอย่างเมืองยากรุสนะครับ ก่อนหน้านี้อีก3คนเสียชีวิตนะฮะลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนรายที่7เสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อัยการประจำรัฐยืนยันว่าผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บทั้งหมดมีอาการถูก พิษเนื่องมาจากดื่มแอลกอฮอล์เป็นล้างมือเข้าไป นะครับสิ่งที่นักปาร์ตี้กลุ่มนี้ดื่มเข้าไปแทนเป็นเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ 69% ซึ่งวางจำหน่ายเพื่อให้ประชาชนใช้ล้างมือทำความสะอาดช่วงโควิด -19 ตำรวจท้องถิ่นได้เริ่มสอบสวนการตายของทั้ง7คนแล้วขณะที่หน่วยงานสาธารณสุขก็ออกมาย้ำเตือนประชาชนว่าน้ำยาฆ่าเชื้อชนิดนี้ไม่สามารถจะดื่มกินได้โอ้โหนะคงเมาจัดเลยทีเดียว ในขณะที่ ลอนดอนก็เล็งถอนผู้พิพากษานะครับอังกฤษออกจากศาลสูงสุดของฮ่องกง นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอังกฤษกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่จะถอนผู้พิพากษาชาวอังกฤษออกไปจากศาลสูงฮ่องกง รัฐมนตรีต่างประเทศใน โคมินิกลาฟนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่ปักกิ่งสั่ง ถอดถอนสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงออกจากการเป็นสมาชิกภาพโดยให้เหตุผลความมั่นคงเป็นหลัก นะครับรอยเตอร์รายงานว่าปรากฏการของผู้พิพากษาต่างชาติในฮ่องกงนั้นถูกกำหนด ในกฎหมายพื้นฐานฮ่องกงซึ่งเป็นเสมือนกฎหมายฮ่องกงที่มีการใช้หลักประกันในเสรีภาพ และอำนาจการปกครองตนเองภายใต้จีนรวมไปถึงยังคงใช้หลักกฎหมายจารีตประเพณี ที่เกิดมาตั้งแต่อยู่ใน ภายใต้กฎหมายนิคมของอังกฤษนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในภาพรวม ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักนะครับทะลุ60 ล้านคนเข้าไปแล้วหนักมากเลยทีเดียว นะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นไปในหลายพื้นที่ในแอฟริกา ในตะวันออกกลางกำลังมีสงคราม นะครับโดยส่วนใหญ่ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนเคลื่อนไหวการต่อต้านครั้งนี้เป็นกลุ่ม นะครับที่มีหลักคิด ของคาร์ล มาร์กซ์เป็นสำคัญหรือการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นตัวแบบ นะครับหรือลัทธิมาร์กซิส ในการต่อสู้ทางการเมืองและสถานการณ์จึงรุนแรงขึ้น ตามลำดับนะครับสถานการณ์โดยรวมขณะนี้ราคาทองต่ำลงมีคนถามผมว่าจะต่ำลงกว่านี้ไหม มีโอกาสต่ำลงฮะแต่ก็จะเริ่มสูงขึ้นในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2563 นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับทองจะขึ้นมาในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเริ่มต่ำลงตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมไม่เกินนี้ สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์นะครับทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงงานวิเคราะห์ ตอนนี้โควิด -19 ยังคงหนักและจะหนักไปต่อเนื่องจนกว่าจะมีวัคซีนในสหรัฐอเมริกา นะครับคงเห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็เป็นประเทศแรกที่จะนำวัคซีนมาแจกจ่าย ในเชิงงานสังเคราะห์คงชัดนะหลักชาตินิยมวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน นะครับเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเป็นปัจจัยสำคัญในเชิงการต่อสู้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็แน่นอนนะก็ก่อความวุ่นวายไปทั่วโลกเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ผู้สันติสุขคืนถิ่นฐาน ฝ่ากำแพงระหว่างใจ ไทยด้วยกัน จากสำนึกสู่เชื่อมั่นและศรัทธา ร้อยดวงใจไทยทั้งชาติประกาศก้อง เรียงถ้อยคำผ่านทำนองร้องบอกฟ้า ร่วมขับขานด้วยสำเนียงเสียงต้นกล้า มีความหมายเป็นสัญญาต่อแผ่นดิน จะอยู่ร่วมด้วยรักสามัคคี จะภักดีชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่รู้สิ้น จะขอเป็นต้นกล้าแห่งความดีของแผ่นดิน ภายใต้พระบารมีองค์ภูมินทร์ ทุกพระองค์
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตเพื่อสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ